ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมา พาสมาชิกนะฮะมาคำนวณสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับชนกัน2สูตรนะครับ สูตรที่1เด่นบนตัวเดียวสูตรที่2เด่นบนตัวเดียว นะฮะ ชนกัน งวดไหน มางวดนั้นนะฮะมาตัวชน นะครับถ้างวดไหนเลขไม่ชนกันนะฮะก็จะจับเป็นคู่โต๊ดนะสมาชิกนะ ก็ดูตามที่เดี๋ยวผมวงกลมให้นะครับอธิบายไปด้วยนะฮะเหมือนทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็ บอกไว้ก่อนว่างวดที่จะถึงนี้เลขมันชนกันที่ตัวเดียวนะฮะทั้ง2สูตรนี้นะครับสมาชิกนะก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิด นะครับมีวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่น นะครับก็ ฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับสมาชิกนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะฮะช่องแอดทร ชาแนล ด้วย นะครับเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วยมาฟังคำเตือนกันก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนนะฮะทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะสมาชิกนะ ทุกๆข้อมูลทุกๆคลิปทุกๆสูตรที่ผมนำมาลงให้ในแต่ละวันในแต่ละคลิปนะครับ ก็ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ดูตัวของสมาชิกเองนะฮะสูตร นะครับผมเปิดช่อง YouTube ผมลงสูตรให้ทุกวันสูตรมันย่อมเยอะนะถ้าสมาชิกไม่ชอบสูตรไหนมองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะครับถ้าชอบสูตรไหนก็แคปไว้ดูนะครับ เพื่อสูตรไหนมาสมาชิกก็จะได้ไปทำเองนะครับ อย่างเช่นสูตรนี้ผมก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเหมือนกันเด่นบนตัวเดียวชนกัน2สูตรสูตรที่1กับสูตรที่2นะครับว่ากันไปตามสูตรนะครับสมาชิกนะมาดูสูตรที่ สูตรงวดแรกกันก่อนนะครับ <coughs> งวดแรกสูตรที่1นะครับได้เลข9นะฮะงวดแรกนะครับสูตรที่2ฮะได้เลข1นะฮะงวดแรกนี่ไม่ชนกันสูตรที่1ได้เลข9สูตรที่2ได้เลข1นะครับผลออก9 1 9งวดนี้ นะครับ สูตรที่1นะเลข9มาทั้งหลักร้อยกับหลักหน่วยบนนะฮะสูตรที่2เลข1นี่มาที่ หลัก10นะฮะก็มาทั้ง2สูตรนะฮะไม่ชนนะฮะ จับเป็นคู่โต๊ดเลยนะฮะก็งวดนี้ก็มาทั้ง2สูตรนะครับก็คือ ออก919นะฮะมาทั้ง2สูตรเลยนะครับสมาชิกนะ <coughs> ไฮไลท์สีไว้ก่อนนะครับ ว่ามันชอบมาตำแหน่งไหนตามสูตรนะครับ อ่ะ ถูกเป็นงวดที่1นะครับสมาชิกนะถูกงวดที่1เอามาต่อกันงวดที่2นะครับสมาชิกงวดที่2ครับ สูตร ครับสูตรแรกนะครับได้เลข2นะ สูตรที่2นี่ก็ได้เลข2อ่ะงวดมางวดที่2นี้ชนกันทั้ง2สูตรนะครับ ก็ดอก6 4 2ถ้าชนกันก็การันตีได้สำหรับ2สูตรนะครับ มาแน่ๆแต่ไม่รู้มาตำแหน่งไหนนะฮะถ้ามันชนกันนะฮะ งวดนี้เลข2นะมาที่หลัก หน่วยบนนะครับสมาชิกนะหลักหน่วยบนก็ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะครับ สองงวดรวดนะครับ มาต่อกันงวดที่3นะฮะสูตรแรกได้เลข0นะฮะเด่นบนตัวเดียวได้เลข0สูตรแรกสูตรที่2เด่นบนตัวเดียวได้เลข0อีกฮะชนกัน นะครับ งวดที่3นี่ชนกันที่เลข0นะครับผลออก0 1 2อ่ะ ตัวชน ก็คือเลข0นะฮะทั้ง2สูตรมาที่ตำแหน่งหลัก ร้อย ครับมาที่ตำแหน่งหลักร้อย นะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่3นะถูกงวดที่3ตามสูตร นะครับ อ่ะไปต่อกันนะฮะงวดที่4นะสมาชิกนะงวดที่4ตามสูตร ฮะสูตรนะฮะเดินระยะสั้นๆนะฮะ5งวดนี่แหละฮะทั้ง2สูตรเลย นะครับ สูตรระยะสั้นนะสมาชิกนะ5งวดไม่มีสะดุดนะทั้ง2สูตรเลย นะครับ ไม่ชนกันจับเป็นคู่โต๊ดนะฮะถ้าชนกันมาแน่ๆนะครับ อ่ะงวดที่4สูตรแรกได้เลข9สูตรที่2ได้เลข1อ่ะ งวดนี้ นะครับ2สูตรไม่ชนกันพ้นออก1 9 6นะไม่ชนกันจับเป็นคู่โต๊ดเลยฮะ ก็จับเป็นคู่โต๊ดละ9119นะครับก็มาที่สูตรแรกเลข9มาที่หลัก10บน นะสูตรที่2เลข1มาที่หลักร้อยบนก็เป็นคู่โต๊ด นะครับที่10ที่100กับ10นะครับงวดนี้ ครับมาเข้าที่ คู่ชุด นี้นะครับสมาชิกนะ ก็ถูกเป็นงวดที่ นะครับ ถูกเป็นงวดที่4นะใจจริงผมถ้าสูตรแบบนี้นะครับ ผมไม่อยากให้มันชนกันนะครับเพื่อมันจะได้จับคู่ง่ายๆนะสมาชิกนะ ครับ ถ้าชนกันแล้วมันก็มาฮะแต่มันจะเป็นเลขตัวเดียวนี่สิ ครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับพูดถึงสูตรไม่หลุดนะครับเอามาต่อกันนะครับ งวดที่5นะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรเด่นบนตัวเดียวได้เลข0นะฮะ ได้เลข0งวด สูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2นี่ได้เลข8นะครับสมาชิกนะไม่ชนกันอีก นะสมาชิกนะไม่ชนจับเป็นคู่โต๊ดเลยพ้นออก807อ่ะงวดนี้มาที่ตำแหน่ง เหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะครับ แต่นะสูตรแรกเลข0นี่มาตำแหน่งหลัก10นะ สูตรที่2 8มาตำแหน่งหลักร้อยนะครับก็เข้าที่ คู่โต๊ด นะฮะ10กับ100นะฮะเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยนะสมาชิกนะก็ถูกเป็นงวดที่5ครับ5งวดรวด นะตามสูตร เนี่ยมันจะจับถ้าไม่ชนกันมันจะจับเป็นคู่โต๊ดได้ง่ายนะสมาชิกนะ ก็แค่หาอีกตัวมาใส่ ก็จะได้ครบ3ตัวบนนะครับ จาก5งวดนี้มา2สูตรนี้ชนกันแค่2งวดนะงวดที่2กับงวดที่3นี่มันชนกันทั้ง2สูตรนอกนั้นไม่ชนกันจับเป็นคู่โต๊ดมาทั้งหมดเลย นะครับเอางวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะ ได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนี่ครับวิธีทำแบบง่ายๆเลยนะสมาชิกนะ สมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำนะครับ เหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่หัวคลิปงวดนี้ นะครับ มันชนกันนะฮะผมลองไล่ดูแล้วมันชนกันไปไล่ดูนะสมาชิกนะวิธีทำนะฮะ สูตรที่1นะครับ อันนี้สูตรที่1เด้อ ข้างบนนี้อันนี้สูตรที่2ข้างล่างนะครับ สูตรที่1นะวิธีทำนำหลักร้อยบน1ครั้งนะฮะมาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้ง นะฮะ บวกกัน2ตำแหน่งบวกกันได้เท่าไหร่แล้วอย่าลืมมาบวกค่าคงที่ นะครับอันนี้ก็คือ ตัวเลขคงที่นะครับในแต่ละงวดนะฮะมาบวกกันดู8บวก2ลงท้ายด้วยเลข0 0มาบวกเลข5นะครับคงที่ครับ0มาบวกเลข5คงที่งวดนี้ก็จะได้เลข5ครับสูตรแรกนี้ได้เลข5นะสมาชิกนะสูตรแรกนี้ได้เลข5สูตรที่1ครับได้เลข5มาดูสูตรที่2นะสูตรที่2วิธีทำนะฮะ นำหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะฮะมาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่1นี้3ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับสำหรับสูตรที่2มาบวกกันดู9บวก2ลงท้ายเลข1 1บวก2ได้3นะฮะ3บวก2นะครับก็จะลงท้ายด้วยเลข5 2สูตรชนกันที่เลข5งวดนี้จะมาไหมสมาชิกพิจารณา นะครับชนกันที่เลข5ฮะ ตามปกติถ้าชนกันก็มาฮะ เหมือนที่ผมบอกนะฮะถ้าไม่ชนกันก็จับเป็นคู่โต๊ดนะครับ เอางวดนี้ชนกัน5จะมาหรือเปล่าหรือจะหลุดทั้ง2สูตรเลยอันนี้ก็พิจารณา ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับผมทำสูตรให้ดู ครับมีวิธีทำนี่ฮะมีวิธีทำให้ ส่วนจะมาไม่มาอันนี้ ผมไม่ทราบจริงๆนะสมาชิกนะ ครับผมทำย้อนตามสถิติหวยที่ออกมาแล้วทั้งสิ้นย่อมแม่นเสมอส่วนจะเดินหน้าจะมาตามนี้หรือเปล่าจะมีเลข5หรือเปล่าอันนี้สมาชิกพิจารณาด้วยเด้อ นะครับ ถูกใจค่อยนำไปไม่ถูกใจทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะสมาชิกนะมองผ่านๆไปได้เลยไม่ต้องไปใส่ใจ นะครับเพราะสูตร นะครับมันมีร้อยเป็นร้อยเป็นพันสูตรนะครับไม่ว่าสูตรไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะเข้านะครับผมก็ได้แต่คาดเดาหยิบสูตร นะที่ผมชอบมาลงให้สมาชิกได้รับชมกันก็เท่านั้นเองครับเอาวันนี้ชนกันที่เลข5นะครับจะมาหรือเปล่าสูตรแรกได้เลข5นะสูตรที่2นี่ก็ได้เลข5มารอลุ้นกันเด้อสมาชิกเด้อ นะถูกผิดไม่ว่ากันนะฮะทำตามสูตร นะครับ งวดประจำวันที่ 1/7 นะ/65 รอลุ้นกันเด้อสมาชิกเด้อ จะมีเลข5ไหม นะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วย จะบอกคุณลุนช่อง ให้ไม่ สักงวดเถอะ นะครับเพื่อจะได้พาสมาชิกนะฮะ ได้ ปังๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะสมาชิกนะขออีกสักงวดเถอะเจ้าพระคุณลุนช่องเลย <laughs> อย่าเพิ่งหลุดนะ <laughs> ยังไงก็ขอให้มาแต่ชุดสรุปผมก็ยังใช้นะผมใช้จริงด้วยนะเลข5นะฮะ จะเป็น5อะไรนะครับฝากสมาชิกพิจารณาไปด้วยกันเดี๋ยวชุดสรุปนะฮะสมาชิกนะชุดสรุป นะครับรออีกสัก 2-3 วันจะมาสรุปให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ช่วงท้ายผมก็ขอฝากช่องผมไปสักครั้งหนึ่งนะช่องแอดทร ชาแนล นะครับช่องใหม่ของแอดทรนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจให้สมาชิก มีกำลังใจได้ทำสูตรหวยดีๆมาฝากสมาชิก นะครับต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะสมาชิกนะอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยเด้อนะฮะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกพรุ่งนี้เจอกันใหม่ จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ